เริ่มต้นกันที่ท่าทีของพันธมิตรกันก่อน ตอนนี้เนี่ยโฟกัสมาที่เรื่องของไทยและกัมพูชานะครับ อาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์โฆษกกลุ่มพันธมิตรนั้นบอกถึงกรณีที่จะมีการเลื่อนแผนบริหารจัดการพื้นที่รอบตัวปราสาทพระวิหารของยูเนสโกออกไปบอกว่าไม่ใช่การแก้ไขปัญหา แต่จะกลับเป็นการผลักปัญหา เพราะรัฐบาลนั้นสามารถยุติได้ด้วยการไม่ปล่อยให้มรดกโลกเข้าจัดการพื้นที่ปราสาทพระวิหาร แต่ทำไมถึงดีใจกับการที่จะมีการเลื่อนการพิจารณาออกไป พร้อมกันนี้อาจารย์ปานเทพยังบอกถึงกรณีที่กองกำลังสุรนารีระบุว่าฝ่ายกัมพูชานั้นนำปืนใหญ่ขึ้นไปประจำการที่ปราสาทพระวิหาร หากเป็นเรื่องจริงถือว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการละเมิด MOU 2543 อย่างชัดเจน และเป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรไทย ไม่ต่างกับการนำเด็กมาจับอาวุธ ซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง และควรถูกประณาม ที่สำคัญฝ่ายกัมพูชานั้นต้องการให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นสมรภูมิรบ แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตจะต้องมีการยิงเข้ามายังฝั่งไทยจากที่ดังกล่าวอย่างแน่นอน โดยเป็นการยิงเพื่อเร่งสร้างสถานการณ์ให้มีผู้สังเกตการณ์เข้ามาในพื้นที่เร็วขึ้น ซึ่งรัฐบาลก็ควรเร่งดำเนินการผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดเช่นกัน อย่างไรก็ตามเห็นว่าข้อตกลงใน TOR ที่ไทยทำกับกัมพูชาเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นทำให้ไทยกำลังเสียเปรียบ เพราะไม่ได้มีการระบุถึงการให้มีการถอนทหารของกัมพูชาออกจากพื้นที่ของไทยด้วยครับ
ขณะที่พลตรีจำลองศรีเมืองนะคะแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็ย้ำว่าศาลโลกไม่มีอำนาจในการพิจารณากรณีกัมพูชาเรียกร้อง พร้อมกับมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ส่วนกรณีที่ผู้บัญชาการทหารบกเคยระบุว่าไม่กล้าเข้ายึดพื้นที่ของไทยคืน เพราะเกรงประเทศมหาอำนาจจะเข้ามาแทรกแซงนั้น ลุงจำลองมองว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าองค์การสหประชาชาติมีข้อกำหนดชัดเจนอยู่แล้ว ซึ่งรัฐบาลควรมีหนังสือเตือนไปยังเหล่าทัพ เพราะเป็นอำนาจหน้าที่เฉพาะโดยตรงที่กองทัพต้องดำเนินการในการรักษาอธิปไตยของไทยค่ะ